ขวัญฤดีเผยเคยขึ้นหน้าหนึ่งแต่งงานฟ้าแลบ ท้องก่อนแต่ง รับสแกนหนุ่มให้ลูกสาว ขวัญฤดีกลมกล่อมครับเปลือยชีวิตเคยขึ้นหน้าหนึ่งแต่งงานฟ้าแลบท้องก่อนแต่ง รับสแกนหนุ่มๆให้น้องหยดน้ำลูกสาวสุดที่รักพ่อปูหวงหนัก นักแสดงรุ่นใหญ่ครับขวัญฤดีกลมกล่อม ที่วันนี้ครับจะมาเปิดชีวิตในวงการบันเทิงกว่า 38 ปี พร้อมกับเล่าประสบการณ์เคยขึ้นหน้าหนึ่งมาแล้วเพราะประกาศแต่งงานฟ้าแลบกับอดีตพระเอกดังอย่างปูอนุวัฒน์ พร้อมทั้งเคลียร์ประเด็นเป็นคุณแม่สุดหวง สแกนหนุ่มๆให้ลูกสาวน้องหยดน้ำ ซึ่งงานนี้ครับคุณแม่ขวัญก็ได้มาเปิดใจให้เราได้ฟังกันครับ พิธีกรนะครับได้ถามว่าถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 38 ปีที่แล้วเล่นละครเรื่องแรกเรื่องอะไร เธอนั้นบอกว่าเรื่องตุ๊กตา แต่ไม่ใช่ผีนะ เป็นตุ๊กตาที่มาจากหนังสือการ์ตูน เป็นละครครอบครัว คือผลตอบรับเรื่องแรกดีมาก แฟนคลับเยอะมาก เพราะเป็นละครตอนเย็น เป็นละครครอบครัว สมัยก่อนเขาจะเขียนจดหมายส่งมา พอละครออกไปได้สักระยะหนึ่ง จดหมายก็มาที่บ้านเยอะมาก เห็นเขาบอกว่าถ้าเรียกขวัญก็ต้องเรียกขวัญปานแดง เกิดอะไรขึ้น ก็คือพี่ขวัญเป็นคนที่มีปานแดงมาตั้งแต่เกิด ทุกคนก็จะไม่ค่อยรู้ ซึ่งวันไหนถ้าพี่ไปกองหน้าเปลือยหน้าสด ทุกคนก็จะตกใจถามว่าไปโดนอะไรมา คือทุกคนคิดว่าเป็นปานแดง นึกว่าแพ้เครื่องสำอางหรือโดนยุงกัด พี่ก็บอกไม่ต้องตกใจ คือเป็นมาตั้งแต่เกิดแล้ว พี่ไม่เคยคิดจะไปเอาออก เพราะคิดว่าเขาให้มา เราจะได้อยู่วงการนี้ก็เพราะปานแดง เห็นว่าเป็นนางเอกที่ยิ่งเล่นยิ่งปังทุกเรื่อง เล่นละครที่เป็นนางเอกประมาณกี่เรื่อง เธอนั้นบอกว่าก็เป็นนางเอกประมาณ10กว่าเรื่องเอง ช่วงนั้นกำลังพุ่งมากๆ แล้วอยู่ดีๆหยุดเล่นละครไปเลย เกิดอะไรขึ้น ก็คือไปเจอเนื้อคู่เลย ก็เลยได้ตกล่องปองชิ้น คือก่อนหน้าที่จะแต่งงานพี่ขวัญก็ได้เป็นนางเอกอยู่เรื่อยๆ จนเรื่องล่าสุดดารายันได้มาเจอกับพี่ปูอนุวัฒน์ พิธีกรได้ถามต่อว่าสมัยก่อนเวลาเราคบกันต้องปิดบังกันไหม ขวัญฤดีนะครับเธอบอกว่าไม่เลย พี่ขวัญกับพี่ปูเนี่ยนิสัยที่ตรงกันอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่เปิดเผย คือถ้าคิดจะคบอย่าหลบหลบซ่อนๆ ต่อข้อที่ว่าหลายคนช็อกอยู่ดีๆประกาศแต่งงานเลย ขวัญฤดีนะครับเธอบอกว่าที่ช็อกไม่ใช่ประกาศแต่งงานนะ ที่ช็อกเพราะว่าได้ขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐ ขวัญฤดีท้องแล้วจ้า คือในสมัยก่อนคนยังไม่ค่อยยอมรับเท่านี้ พี่ขวัญคิดว่าในเมื่อคนเรารักกัน ลูกของพ่อก็คือคนนี้ ที่เราคิดจะเอาเป็นสามีในอนาคต ก็ไม่ได้เสียหายอะไร คือเราไม่ใช่ไปท้องกับใครก็ไม่รู้ จะแต่งงานอยู่แล้วข่าวหลุดได้ยังไง คือพี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าหลุดออกไปได้ยังไง เพราะตอนนั้นพี่ก็แพ้ท้องมาก ทำรายการอยู่ก็ต้องหยุด เราเห็นตัวเองในหน้าหนังสือพิมพ์ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง ขวัญฤดีนะครับเธอบอกว่าดีใจตื่นเต้น พี่ปูเขาก็ดูอันนี้ก็ได้ลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่ง พิธีกรนะครับได้ถามต่อว่าพอรู้ว่าตัวเองท้องตอนนั้นตั้งใจไหม ขวัญฤดีนะครับเธอบอกว่าก็ไม่ได้ตั้งใจเขามาเอง พอรู้ว่าท้องไม่ตกใจนะ ก็ดีใจมากกว่า พี่ขวัญคิดว่าอะไรที่มันจะเกิดมันก็ต้องเกิด แล้วเราไม่ได้ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วมันเป็นชีวิตของเราที่จะสร้างครอบครัวขึ้นมา ถ้าใครมาว่าเราก็ไม่เป็นไร มันก็คือชีวิตของเรา และเราก็รู้ว่าเรารับผิดชอบตัวเองได้ เห็นบอกว่ามีสตอรี่ในวันวาเลนไทน์เป็นยังไงบ้าง คือเอาตอนนั้นเป็นแฟนกันก่อน เป็นแฟนกันวันวาเลนไทน์ เพิ่งจะได้เป็นแฟนกันหลังจากที่ตกลงกันแล้ว วันนั้นไปถ่ายละครดารายันนี่แหละ ขึ้นรถตู้เสร็จปุ๊บ พี่ปูเขาก็เอาดอกไม้มาให้พี่ขวัญ เราก็หูย ในชีวิตไม่เคยมีผู้ชายให้ดอกไม้ในวันวาเลนไทน์เลยนะ คือน่ารัก โรแมนติกมากเลยผู้ชายคนนี้ เขาให้พี่ขวัญเสร็จ เขาก็บอกว่ามีผู้หญิงเอามาให้เขาอีกทีนึง แต่ด้วยความที่แกเป็นคนตรง ความรักก็อีกเหมือนกัน ทำให้มองเขาตรงดีนะ เปิดเผยจังเลย พี่ก็เอาดอกไม้ที่วางไว้บนรถตู้ พอถ่ายละครเสร็จ รถตู้ก็จะมาส่งพี่ที่บ้าน พี่ก็ลืมดอกไม้ไว้ในรถตู้ แล้วรถตู้ก็กลับไปรับแก๊งพี่ปู พอพี่ปูเห็นไม่เอาดอกไม้ลง ก็จบเจ้ากัน จริงไหมที่หลังจากที่มีน้องหยดน้ำแล้ว ชีวิตการเป็นนางเอกของพี่ขวัญก็จบลงตั้งแต่นั้น ถูกต้องค่ะ พอพี่ขวัญมีลูกมีครอบครัว จบสิ้นการเป็นนางเอกตั้งแต่นั้นมา พอเรามีลูกแล้ว คือด้วย character ของพี่ขวัญด้วยมั้ง มันก็เลยไม่ได้เป็นนางเอกแล้ว จากนางเอกเป็นคุณแม่ จิตใจเราเป็นยังไงบ้าง คือพี่ขวัญโอเคมากนะ เพราะว่าพี่ขวัญก็คิดว่ามันเป็นวัฏจักร ไม่วันนี้ก็วันหน้าเราก็ต้องลงมาเป็นบทแม่ คือพี่ขวัญไม่เป็นไรเลย ถือว่าเราได้อาชีพในวงการที่เรารัก เรายังได้เป็นนักแสดง จะได้รับบทอะไรก็ตาม พี่ขวัญว่ามันก็มีความสำคัญ แล้วพอได้รับบทแม่ก็ happy มาก ตอนรับบทแม่ตอนนั้น 27 รู้สึกว่าอายุเราน้อยไปไหม คือพี่ขวัญไม่เคยคิดอะไรเลยนะ ตอนนั้นมีแต่ความรู้สึกว่าได้ทำงาน มีผู้จัดมาจ้างเรา แสดงว่าเรายังมีคุณค่าอยู่ เรายังมีงานทำอยู่ แล้วกลับบ้านเลี้ยงลูก พี่ขวัญคิดแค่นั้นเอง ไม่เคยคิดน้อยเนื้อต่ำใจเลยจริงๆ เห็นเขาบอกด้วยว่าพี่ขวัญเป็นแม่บ้านเต็มตัว ดูแลบ้านเองทั้งหมด คือทำอะไรบ้าง ก็หมายถึงตอนหยุดไปเลี้ยงลูกใช่ไหมคะ คือพี่ขวัญก็เลี้ยงลูกอย่างเดียว แม่บ้านก็มีคนทำ แต่ว่ามีพี่เลี้ยง พี่ขวัญไม่เคยปล่อยให้พี่เลี้ยงอยู่กับลูกสองคน พี่ปูเป็นสายเปย์ แล้วเขาเปย์ขนาดไหน ขวัญฤดีนะครับบอกว่าก็เปย์แบบเรียกป๋าได้ ตอนเป็นแฟนกันเขาก็พาพี่ขวัญไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวเมืองนอก นางก็พาไปแบบกินดีอยู่ดี ก็คือแบบสบายอะค่ะ เห็นว่าคู่ของพี่พอลูกเริ่มโต ทั้งพี่และพี่ปูก็กลับมาเล่นละคร จนไม่มีเวลาและทำให้เกิดปัญหาใหญ่ในชีวิตครั้งหนึ่ง ไม่ค่ะ คือพี่ชอบนะ แต่ก็เหมือนกัน แต่ก็เล่นๆกัน คือพี่ปูเขาออกไปทำงาน พี่ขวัญก็ต้องทำงาน พี่ปูก็ฝากแซว คือเขาเจอนักแสดงหรือทีมงานในกองถ่าย ถ้าทีมงานนั้นได้มาเจอพี่ขวัญอีกเรื่องหนึ่ง เขาก็จะฝากบอกขวัญด้วยนะว่า สวัสดี คืออยู่ที่บ้านไม่ค่อยได้เจอกัน ก็คือประชดประชันกันอะไรอย่างนี้แหละ แต่พอมีลูก เราเข้าใจกันว่าก็ต้องทำงาน คือการแยกกันอยู่บ้างก็ดีอะ คือหมายถึงว่าเราต่างคนต่างใช้ชีวิต คือไม่จำเป็นต้องตัวติดกันตลอดเวลา สำหรับคู่ของพี่ขวัญ มันก็ทำให้เราอยู่กันได้ พิธีกรนะครับได้ถามต่อว่าพี่ปูเลี้ยงลูก เป็นลูกคุณหนูมาก น้องหยดน้ำถูกประคบประหงมมากไหม ขวัญฤดีนะครับ เธอบอกว่าใช่ค่ะ พ่อเขาห่วงลูกของเขามาก ที่บ้านก็จะเลี้ยงน้องหยดน้ำ เพราะหยดน้ำเป็นลูกคนเดียว เป็นหลานคนเดียวของทั้งบ้าน ก็จะประคบประหงมกันมาก ก็คือมีพี่เลี้ยงคอยประกบ จนป่านนี้นางก็ยังไม่ระวังตัวเอง เดี๋ยวก็เจ็บเรื่อย เดี๋ยวก็เดินไปเตะนู่นเตะนี่ ชนนี่ การเลี้ยงลูกพี่ขวัญกับพี่ปูใครดุกว่ากัน คือพี่ปูเนี่ยเขาจะเลี้ยงลูกแบบใช้เหตุผล แล้วก็หลักการ แต่พี่ขวัญเลี้ยงลูกแบบใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งก็คนละแนวกัน ทะเลาะกับน้องหยดน้ำบ่อยที่สุดคือเรื่องอะไร ก็เรื่องของการแต่งตัว หยดน้ำเนี่ยนางเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่แบบเปรี้ยว ไม่ใช่พี่ขวัญเลยนะ นิสัยไม่เหมือนพี่ขวัญเลย เขาเป็นเด็กที่ชอบแต่งตัวสบายๆ เขาก็จะใส่แบบเปิดๆกางเกงขาสั้น เพราะนางเป็นคนขี้ร้อน แบบมันสั้นไปแล้ว ไปเดินห้างแม่ก็ไปด้วยนะ ก็ไปเปลี่ยนซะ ลูกก็บอกว่าเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนที่รถ พอถึงห้างปุ๊บ เห็นอีกทีทำไมไม่เปลี่ยน คือมันหลอกพี่ไง ในที่สุดเราก็ต้องปล่อยเลยตามเลยไป แล้วลูกใส่ชุดว่ายน้ำแล้วคุณแม่ว่ายังไงบ้าง คือถ้าใส่ชุดว่ายน้ำพี่ขวัญรับได้นะ เพราะพี่ขวัญทันสมัยเหมือนกัน แต่หมายถึงว่าเธอจะต้องไปถ่ายข้างหลังเป็นทะเลนะ เธอต้องใส่ชุดว่ายน้ำที่ทะเลเท่านั้น คือพี่ขวัญบอกหยดน้ำว่าแต่งตัวให้ถูกกาลเทศะ โอเค ให้อภัยได้ไม่เป็นไร แต่จริงๆพ่อเขาหวง พ่อเขาไม่อยากให้ลงใน IG พิธีกรนั้นถามต่อว่าเลี้ยงลูกยังไง โดยเฉพาะเรื่องของสแกนนมๆ ก็คืออย่างแรกเลย เราให้ความใกล้ชิดกับลูก มีอะไรให้เขาเข้ามาปรึกษาได้ เพราะพี่ขวัญกับหยดน้ำเนี่ย เราไม่เคยมีความลับต่อกัน พิธีกรได้ถามต่อว่าเวลามีใครเข้ามาจีบหรือรู้สึกชอบ เขาจะเล่าให้เราฟังไหม ขวัญฤดีนะครับเธอบอกว่าเขาก็มาเล่าเล่าเล่า แล้วถ้าถึงจุดจุดหนึ่งก็พาไปกินข้าวด้วยกัน แม่ก็ไปกินข้าวด้วย พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใคร คือที่ผ่านมาถ้าลูกชอบใคร เราก็รัก พี่ก็โอเค ทำให้ลูกเรามีความสุข แต่ถ้าวันใดลูกเราไม่โอเค แล้วมาปรึกษาเรา ก็นั่นแหละ พี่จะเริ่มสแกนละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เขาสองคนว่าจะคบกัน work หรือไม่ work ส่วนพี่ปูเขาก็หวง เขาก็มีท่าของเขา ซึ่งทำให้หนุ่มๆก็กลัวเหมือนกันนะ พี่ปูก็เหมือนฝรั่งเปิดใจกว้าง ลูกชอบใครก็ชอบด้วย แต่หนุ่มๆที่จะเข้ามานั้น บอกอย่างแรกเลยนะ จะต้องมีความจริงใจ เป็นคนที่ทำมาหากิน อาชีพสุจริต แล้วก็มีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตน อันนี้แหละที่พี่ขวัญถึงโอเค พิธีกรนะครับได้ถามต่อว่าเคยเห็นลูกมีน้ำตาเพราะหนุ่มๆบ้างไหม ขวัญฤดีนะครับ เธอบอกว่าไม่เคย หยดน้ำจะมีน้ำตาก็ต่อเมื่อโดนพ่อดุ เห็นว่ามีหนุ่มๆในอินสตาแกรม คุณแม่ไฟเขียวไหม เขียวตั้งนานแล้วค่ะ เขาก็ทำให้ลูกเรามีความสุข แล้วเขาก็เป็นคนจริงใจเป็นคนดี อย่างที่พี่ขวัญบอกคุณสมบัติไป เขาทำให้ลูกเรามีความสุข เราก็โอเค เป็นคนดีโอเค พี่ขวัญไม่ว่าเลย เพราะถือว่าเป็นชีวิตของเขา จากนั้นก็ให้เขาเรียนรู้กันไปเอง ก็โอเค ลูกมีความสุข แม่ก็มีความสุขด้วย ตอนนี้วางแผนอนาคตลูกไว้ยังไงบ้าง คือพี่ไม่ได้วางแผน เขาวางแผนของเขาเอง พี่ได้แต่ support และให้คำแนะนำ ขวัญฤดีกล่าวเปิดใจและทิ้งท้ายครับ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์อัปเดตล่าสุดครับที่เธอนั้นได้มาเปลือยชีวิต ให้เราได้รับฟังกันครับ กับเธอคนนี้ขวัญฤดีกลมกล่อม เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ